นี่ครับเมื่อกี้ไปเก็บมัน ผักกูดมานิดหน่อย ผักกูด เดี๋ยวไปคั่วกับน้ำพริกกับเดี๋ยวมันน้อยไปเดี๋ยวเก็บนี่ครับ ยอดมันแกว เก็บยอดมันแกวเพิ่มให้หน่อยหลังบ้านครับ เอาละ บาย เรียบร้อยแล้วครับนี่ มันแกวกับคุกับผักกูดแจะหน้ามานี่ล่างครับเดี๋ยวไปคั่วครับ เอาละครับมาเฉลยเมนูนี่ครับ วันนี้แม่อยากว่าอยากกินน้ำพริกกะปิอีกวะเลยจัดให้หน่อย นี่ครับเครื่องปรุงมีอย่างนักเลยครับมีพริกเหียนะครับเนาะ หอมขาวหอมแดงครับมะนาวแข้งมีกะปิ มีแคบหมูครับผมจะใส่แคบหมูแทนอย่างก็ กุ้งแห้งมีกุ้งแห้งครับเอาแคบหมูแทนครับจะทอดปลาทูด้วยครับแล้วก็จะพัดพักด้วย นั่น อ่านี่สามเมนูครับนี่ครับ แรกครับตำพริกตำหอมก่อนเลย โอ้ว้าว เอาละครับ ตำพริกได้จีนะครับ เอาแคบหมูใส่ไปเลยครับ เอาแตนอย่างก็ กุ้งแห้งครับผมมีกุ้งแห้งเอาแคบหมูใส่แตนกดล้ำนะครับกดโต้มันจะมันจะหอมจะล้ำดีครับเอาตำเลย นี่ครับในเมื่อเราตำน้ำพริกเหล็กแล้วนะครับแล้วก็ ควัดกะปิใส่ไปจ้อนหนึ่งเลยครับเนี่ยแล้วก็โซะนะครับตำโซะกะปิเลยครับ นะครับพอตำดีแล้วเหล็กแล้วโซะก็ได้ดีแล้วก็นี่อะไรครับ เราก็เอาหน่วยมะแขวงครับ ถอกลงไปเลยครับ นี่ แล้วก็ตำบลุบบาบครับ ตำมะแขวงให้มันบลุบบาบครับไม่ต้องแตกมากนะครับผม นี่ตำน้ำพริกเสร็จแล้วครับเรามาควัดใส่ถ้วยเลยนะครับ นี่ครับ มะแขวงนี่ไม่ต้องตำให้แหลวนะครับตำเป็นบลุบบาบแบบนี้นะครับ เอาจากนั้นก็ใส่น้ำล้างโคกครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่บะเตียวในนั้นนะครับ นะครับอ๋อน้ำเทใส่แล้วครับถอกใส่แล้วครับน้ำก็ถอกใส่เพิ่มเติมนิดหน่อยครับเป็นน้ำต้มสุกนะครับมันเย็นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็แตวเลยครับ แตวเลยครับแตวเลย เมื่อแตวได้ที่แล้วก็ใส่ผงชูรสไปน้อยหนึ่งครับ แล้วก็ตามไปด้วย น้ำปลาครับ สักช้อนหนึ่งนะครับพอแล้วครับ แล้วก็โกนแล้วครับแตวเลยครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ บีบมะนาวลงไปเลยครับอ้าวนี่ครับ บีบมะนาวลงไปเลยครับ เอาขออนุญาตบีบมะนาวกำ แตวมะนาวเสร็จแล้วก็โกนโกนโกนครับจิ้มพอกำ อืมจากน้ำปลาใส่น้ำปลาไปให้มันน้อยครับ อยู่นิดหนึ่งครับสักหนึ่งสักช้อนหนึ่งครับช้อนหนึ่งครับช้อนหนึ่งครับ จากนั้นก็จิ้มใหม่ครับ อือหือ เหมาะขนาดครับอืมโอเคครับต่อไปเมนูต่อไปเลยครับ ต่อไปครับ คั่วยอดมันแกวครับเป็น ผักกูดนะครับผม ตั้งน้ำมันให้ฮ้อนครับจ้งหอมลงไป จากนั้นก็ซุ้มเลย รสดีนิดหนึ่ง คั่วคั่วครับคั่วครับเอาละ ใส่น้ำมันไปหน่อยใส่น้ำไปหน่อยนี่ครับ อบให้มันสุกให้มันเปื่อยคนเฒ่าได้เคี้ยวได้ครับ เมนูต่อไปครับทอดปลาทูครับผม ทอดปลาทูครับ อ่าไป เอาไป เอาไป ละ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 ดูนะ นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมกับข้าวแลงนี้ครับ น้ำพริกกะปิใส่แคบหมูครับอ่า คั่ว ผักยอดมันแกวกับผักกูด ทอดปลาทูแมวเอาละครับแค่นี้ก็พอแล้วครับผมแลงนี้ครับ อร่อยแน่นอนครับผมฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเนอะ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย